สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะคะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้จะมาทำอะไรนะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะนะคะเพื่อนๆนะ มาเก็บผักนะ มาเก็บผักกัน แต่เมื่อคืนก็ฝนตกแบบ ฟ้ารั่วเลยนะเพื่อนๆนะ ฝนตกแบบฟ้ารั่วเลยนะ พี่ศรีรัตน์นี่แบบ บอกไม่ถูกเพื่อนๆเลย คือมันตกทีเนาะ มันตกทีแล้วก็ตกหนักเมื่อคืนน่ะนะคะ แล้วน้ำมันก็ขังนะเพื่อนๆนะ น้ำมันก็ขัง แต่มันขังไม่นานหรอกเนาะ เพราะว่าไอ้ดินที่มันอยู่รอบบ้านพี่ศรีรัตน์นะ ส่วนมากมันจะเป็นดินทราย ข้างล่างมันจะเป็นดินทรายนะเพื่อนๆนะ ดินของหมู่บ้านมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนาะ เพราะเขาจะใช้ทรายนะมากบนะ มันจะเป็นกรวดนะ กรวดก็พวกกรวดที่เขาทุบจากพวกวัสดุที่มันเป็นตึกร้างหรือเป็นอิฐอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เขามาถมที่เนาะ แล้วก็เอาทรายกบ มันก็จะขังไม่นานหรอกนะเพื่อนๆ แต่ทีนี้พอมันตกบ่อยๆเข้านะฮะ ดินมันก็จะ คือมันจะไม่แห้งนะเพื่อนๆ มันจะเย็น จะชื้น จะชุ่มน้ำตลอดนะ พืชผักพี่ดินะ มันจะมีปัญหาไอ้ที่ประเภทที่ลงดินเนี่ย เมื่อคืนตกหนักนี่คือละแวกนี้นะเพื่อนๆเนี่ย น้ำนี่เจิงมาถึงนี่เลยนะคะ เนี่ย เจิงนองมาถึงหน้าบ้านนี้เลย เพราะว่ามันตกหนักเนาะ พี่ศรีรัตน์ก็โอ้ยเนาะ ไอ้พืชข้างในพวกกล้วยพวกอะไรไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆนะด้านใน ไม่เท่าไหร่ แต่เวลาน้ำมันมามันก็จะมาทางนี้แหละฮะนี่เนี่ยมาทางนี้แหละ นะเพราะมันต่ำไงมาทางเนี้ย มะละกอพี่สินะ ทำใจเนาะไม่รู้ทำไง ก็เนี่ย ไว้ดูเหตุการณ์เนาะ ก็ถ้าเราจะปลูกเขาจริงๆนะคะพี่ก็อาจจะต้องรื้อบริเวณนี้แหละเนี่ยรื้อนะคะเราอาจจะยก ให้มันสูงขึ้นเนาะเพื่อนๆนะคะเราก็หาทางให้น้ำมัน ออกไป ทางด้านหน้าบ้านเนี่ย ออกไปทางนู้นน่ะปกติเขาออกไปทางนู้นอยู่แล้วนะฮะ แต่มันจะลงไปด้านนั้นก่อน นะน้ำอ่ะลงไปด้านนั้นแล้วมันถึงจะไปนู่น นะคะ เฮ้ย คนนี่มีที่น้อยๆเนาะ ยิ่งอยากจะปลูกผัก มาบ่นอีกแล้วนะเพื่อนๆ บ่นให้เพื่อนๆฟังนี่แหละไม่รู้จะบ่นให้ใครฟังเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้จะไปเก็บผักเนาะเก็บผัก ผักเขาก็โตแล้วนี่ชมนะเดี๋ยวพี่ศรีราจะมาเก็บเนาะ มาดูนี่ก่อนนี่ดู พี่ก็แปลกใจเนาะ มะเขือลูกเนี้ยมันทำไมป้อมๆอย่างเงี้ยนะ ปกติเขาต้องเป็นมะเขือยาวนะเพื่อนๆนะ เห็นแต่พี่ต้อมน่ะเขาไปถ่ายมะเขือไอ้มะเขือยาวเนาะเป็นมะเขือยาวมันน่ะ แล้วลูกมันก็ออกมาป้อมๆนะ เนี่ย ต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ <laughs> พี่ก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยอันนี้มันจะเป็นอะไรกันแน่เนี่ย ตกลงมันจะเป็นอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูไปก่อน ดูเขาจะเป็นมะเขือยาวให้เราหรือเปล่านะ เป็นอย่างนั้นไปเนาะ แปลกๆ ก็ดูไปเนาะ เป็นอะไรก็ไม่รู้จะเป็นมะเขือป้อมหรือจะเป็นมะเขือยาวเราก็กินหมดแล้วเพื่อนๆแต่มันจะกลายพันธุ์ไงพี่ก็ว่าเอ๊ะมันจะกลายพันธุ์เหรอ หรือว่ายังไง <laughs> ตลกจริงๆเลย เอาไปเดี๋ยว ไปเก็บผักกันเมื่อนไปเก็บผักกัน อันนี้ชะอมนี่ก็เดี๋ยวพี่ศิลาก็จะเก็บไปแล้วเนาะ ต้องตัดไปก่อนเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะมันก็จะได้แตกขึ้นมาใหม่ อาจจะเอาไปทำ ไปทอดนะ ทอดใส่ไข่ กิน กับน้ำพริก ทำน้ำพริกกะปิ นี่ก็ตัดลึกไปงั้นแหละนะเพื่อนๆตัดเพราะว่าจะให้มัน แตก แต่ที่เราจะกินได้มันก็กินแค่ยอดมันแหละ แต่เป็นใบๆนี่มันก็กินไม่ไหวแล้วนะ แก่ <coughs> เอาไปทอดปนเพื่อนๆเอาไปทอดปน ก็มีหลายผักเนาะ ที่จะเก็บได้วันนี้ คะน้าด้วยเนาะ ปล่อยไปนานเกินไปเดี๋ยวมันก็จะแก่ ปล่อยไปก่อน คะน้าแปลงนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเก็บกินตลอดนะ เก็บกินได้ตลอดแหละ คะน้าแปลงเนี่ย คือ มันได้กินตลอดจนพี่ศิรัตน์มีความรู้สึกว่าอยากจะปลูกมันเพิ่ม <laughs> แต่มันก็ยังไม่มีที่จะปลูกเนาะ ไม่มีที่จะปลูก ไปผัดมั่งใส่ข้าวพงข้าวผัดมามุงมาม่าเนาะ หลานพี่เขาก็ ทีเขาก็ทำ ของเขาไป เนี่ยตัดแล้วเราก็มาใส่ปุ๋ยกันเพื่อนๆเนาะใส่ปุ๋ยบำรุงไป เดี๋ยวก็แตกออกมาอีกเนี่ย ได้กินอยู่เรื่อยนะคะเนี่ยคะน้าเนี่ย พี่ศิรัตน์ตัดกินอยู่เรื่อยนะ แตกดีนะ ใส่ปุ๋ยนี่เขาก็แตกขึ้นมาใหม่ ใครดูคลิปพี่ศิรัตน์ก็จะเห็นแหละ ว่าพี่ศิรัตน์เก็บคะน้าแปลงเนี้ยเก็บอยู่ประจำ เนี่ย ปลูกแค่นี้ได้กินเป็นจานนะเพื่อนๆอย่าว่าไปนะ เนี่ย เก็บอยู่เรื่อยนะคะน้าแปลงนี้ ได้กินตลอด เก็บไปก่อนถ้ามันแตกขึ้นมาใหม่มันจะได้ ไม่ไล่กันเนาะ บางทีเราปล่อยไว้มันโตไม่ทันกัน ทีมจะโตแค่ต้นสองต้น เนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาปุ๋ยมาบำรุงใหม่เพื่อนๆเนี่ย แล้วก็แตกออกมาอีกเนี่ย ก่อนใส่แล้วก็ ตัดแล้วพวกใบที่มันแกนๆแก่ๆอะไรพวกเนี้ยเราก็เลาะออกไปนะ นี่ แล้วก็ปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยใส่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะขี้งัว นะกับฮอร์โมนไข่ ปุ๋ยที่เขาชอบ เพื่อนๆนะ นี่ เดี๋ยวจะตัดแล้วนะ ตั้งกล้องนะมันก็ไม่ค่อยถนัดเพื่อนๆนะเห็นไหม นี่ เป็นไงล่ะ เพื่อนเอ้ย นะ ปลูกก็ได้กินเพื่อน มะเขือม่วงนะพี่ศิรัตน์ ปลูก ค่อนข้างจะแบบว่า คือ ดกดกนะ <laughs> จนพี่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะ ถูกโฉลกกับพื้นที่เราหรือเปล่านะนี่เห็นไหมไอเนี่ยฝนตกมากๆนะมะเขือเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ยมะเขือ โรคใบ เหลืองใบ สีน้ำตาลนะ มากันหน้าฝนนี่แหละ เขือม่วงเนี่ยจนพี่มีความรู้สึกว่าโอ๊ย เขาจะถูกกับพี่หรือเปล่า <laughs> ถูกกับพื้นที่ของพี่ นะ รอบนี้เก็บได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆเก็บได้เยอะเลยเดี๋ยวอันนี้จะเก็บไปเลยเนาะ เพราะว่าปล่อยไว้นานไม่ได้นะ เดี๋ยวแก่แล้วไม่อร่อย ส่องชมด้านนอกนี่ดิ ได้ไหม ชมด้านนอกนี่ไม่ค่อยเป็นยอดเลย เหมือนเขาจะแกนๆ ปล่อยไว้ก่อนคราวที่แล้วเขาแต่งใบไปทีนะฮะ เดี๋ยวต้องมาแต่งอีก ต้นเขาจะแปลกๆโดนแย่งอาหารเลย ใส่ปุ๋ยไม่พอมั้ง ฝนตกหนักเพื่อนๆเอ้ย อันนี้จะเอาไหม ไม่เอา ยังไม่โต ปล่อยมันไปก่อน เนี่ย <laughs> เป็นไงรอบนี้นะฮะมะเขือม่วงเนาะ ได้เยอะเลย นะคะ นี่ นะ สองสามอย่างอยู่ในนั้นแหละ เดี๋ยวไปให้ยายเขาทำกับข้าว ที่บอกว่ามะเขือม่วงเนี่ย อาจจะถูกโฉลกกับพี่เพราะอะไรเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าพี่ปลูกมะเขือม่วงแล้วมันดก มันติดดีมันงาม นะ คนปลูกพืชปลูกผักก็อย่างนี้แหละต้องคอยสังเกตเอานะว่า เรามีความชำนาญ เกี่ยวกับอะไร นะ แล้วก็ดินอากาศนะบริเวณของบ้านเราอ่ะ มันเหมาะกับพืชชนิดไหน นะคะ คืออันเนี้ยพี่ก็เคยไป ศึกษาหาความรู้นะมันก็เป็นเรื่องจริงเนาะเพราะว่า ดินฟ้าอากาศแต่ละที่ นะแต่ละภูมิภาคนะมันต่างกัน เพื่อนๆนะคะบางทีเราอาจจะปลูกได้นะมันอาจจะไม่เหมาะสมกับพื้นที่ไม่เหมาะสมกับอากาศ ในภูมิภาคบ้านเรานะ แต่ว่าเราก็เอามาปลูกได้นะคะแต่ว่ามันก็ต้องมาบังคับกันแหละเนาะ ใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยคือ ก็ต้อง อัดกันนะฮะดูแลกันอย่างพิเศษอย่างเงี้ยมันถึงจะได้นะฮะ บางทีมันก็ต้อง ดูแลกันเยอะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะในการที่เราจะดูแลเขาเพื่อที่ให้ เราสามารถเก็บ ผลผลิตกินน่ะ นะ แต่ถ้ามันถูกกับดินฟ้าอากาศบริเวณนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปอัดปุ๋ยเยอะไงเอา เก็บไปกินเลยนะให้เขาแตกใหม่เพื่อนๆ ปลูกได้ก็เหมือน เรียกอะไร เอาพืชผัก ที่มันเป็น พืชผักของจังหวัดอื่นๆเนี่ยมาปลูก ในจังหวัดของเรา อย่างพวกองุ่นเงี้ยนะ มันก็ต้องการอากาศเย็นถูกไหมเพื่อนๆ แต่พอเรามาปลูกทาง ภาคกลาง นะ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเงี้ย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมันยังอากาศใกล้เคียงกันนะกับจากทางภาคเหนือเนาะ แต่ถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะร้อน นะ มากกว่า พอเราองุ่นมาปลูกเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย ต้องแบบ ใช้เคมีกันสุดฤทธิ์เลยแหละนะมันถึงจะได้กิน นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราปลูกพืชปลูกผักที่มัน ถูกกันกับอากาศ นะหรือว่าดิน ในภูมิภาคนั้นมันก็ดูแลง่าย นะคะ คือบางที เราก็ปลูกไปก่อนเนาะเราไม่รู้หรอกเนาะบางทีว่า พื้นที่ของเราดินของเราอากาศตรงบริเวณ บ้านของเราเนี่ยนะมันเหมาะกับพืชอะไรบางทีเราก็ไม่รู้หรอกเราปลูกไปก่อนนะ อันนี้เนี่ยพี่ไปฟังจาก ท่าน อาจารย์อะไรเนาะพี่จำไม่ได้แล้วนะฮะท่านก็เป็น ปราชญ์เนาะปราชญ์ทางการเกษตรนั่นแหละ อาจารย์เป็นอาจารย์ทางการเกษตรเนาะ ท่านก็บอกเรามาอย่างเงี้ยว่าถ้าเราไม่รู้นะว่า พื้นที่ของเรามันปลูกอะไรจะงามเนี่ย ให้ปลูกไปก่อนนะฮะปลูกไปก่อนปลูกไปทุกอย่างนั่นแหละ นะ ถ้าอะไรที่มันเหมาะกับเรานะคะเพื่อนๆนะคะมันก็จะง่ายไง ไม่ต้องดูแลยาก นะนั่นนะก็คือว่ามันเหมาะกับเรา แต่ถ้ามันดูแลยากโอ้ นะ ต้องประคบประหงมกันสุดฤทธิ์สุดเดชนั่นก็คือว่ามันไม่เหมาะนะไม่เหมาะกับ พื้นที่ของเราไม่เหมาะกับอากาศของเราเนาะ นะ ถ้ามันเหมาะมันก็คือง่าย นี่พี่ศิรัตน์ลืมไปเลย จะพาเพื่อนๆมาดูนี่ <laughs> พี่ศิรัตน์ดูพี่ศิรัตน์ก็ขำๆนะ คือนี่ ทีแรกเนาะเพื่อน เนี่ยไอ้ลูกกันเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นเห็ดนะคะนี่ นะเนี่ยเชื้อที่มันเดินอยู่นั่นน่ะที่เป็นขาวๆเป็นตุ่มๆอยู่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เป็นเห็ดนะ ทีแรกเนี่ยพี่ศิรัตน์คิดว่ามันเป็นเปลือกไข่ ครั้งแรกอะเนาะเนี่ย พี่ศิรัตน์ก็คิดว่าเขาเป็นเปลือกไข่เพื่อนๆ เพราะว่าพี่ศิรัตน์เอาเศษ ใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยมาใส่นะแปลงเนี้ยก่อนที่พี่จะเอาผักมาลงอะเนาะ แล้ว ตอนที่พี่หมักใบไม้ตอนนั้นน่ะนะคะแล้วพี่เอาจุลินทรีย์จาปลวกนะคะ มาราดนะมาราดเศษใบไม้ นะคะ นะ เนี่ยเห็ดนะเพื่อนๆขาวๆเนี่ย ตอนแรกพี่คิดว่ามันเป็นเปลือกไข่เป็นเศษเปลือกไข่เอ้ามาจับดูมันไม่ใช่นะมันเป็นเห็ด แต่ไม่รู้มันเป็นเห็ดอะไรนะเพื่อนๆเนี่ยนะ ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนนะดูว่าเขาจะออกมาเป็นเห็ดอะไรนะเพื่อนๆเนี่ย คือ ที่พี่ไป ดูจากคลิปเพื่อนๆนะคะที่เขา นำจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยนะคะไปลดลาดตาม เศษใบไม้ นะหรือว่า กองไม้ต่างๆนะฮะบริเวณรอบสวนนะ ที่เขาจะเพาะเชื้อเห็ดอะนะเขาใช้จุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยไปราดลงไป นะมันก็ทำให้เกิดเชื้อเห็ดได้เนาะ แต่พี่ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะแยะนะคะเพราะว่าคือพื้นที่ของเรามันไม่เหมาะที่จะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของการ เพาะเห็ดนะพี่ก็ไปดูผ่านๆเฉยๆนะดูว่าเขานำจุลินทรีย์จาวปลวกไปใช้แบบไหนแค่นั้นเอง นะฮะแต่ทีนี้พอพี่เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการหมักนะหมักใบไม้บริเวณเนี้ย หมักใบไม้หมักดินน่ะ เนี่ยที่พี่ราดลงไปอ่ะ นะ เพื่อให้มันเกิดการย่อยสลายเร็วขึ้นเนาะที่พี่ทำ แต่บังเอิญมันมาเกิดเชื้อเห็ดสิคะเพื่อนๆนั่นน่ะเห็ด <laughs> ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะน่ะ ปล่อยไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันเนาะว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะมันโตแล้วนะน่ะ โตแล้วนะคะน่ะ เห็ดอะไรเพื่อนๆทีเนี้ย ดูดิ เนี่ยใช่นะคะนี่ขาวๆเนี่ย นู่นน่ะเนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นเชื้อเห็ดนะคะน่ะ ขาวๆน่ะ เอาสิ เป็นซะงั้นไปเนาะ ก็ดูต่อไปก็แล้วกันนะเพื่อนๆ พี่ศรีรัตน์ก็ไม่มีความชำนาญหรอกในเรื่องของเห็ดอ่ะ ไม่ชำนาญ นะ เอาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะเพื่อนๆนะ พาเพื่อนๆมาคุยไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะไปเลยนะฮะ แล้วก็มาเก็บผักเนาะมาเก็บผัก นะเก็บผลผลิตนะพอเราปลูกแล้วเราก็ได้เก็บผลผลิตมันก็ น่าชื่นใจ นู่นเพื่อนดู เห็นอะไรไหม แสบไหมเพื่อน นะ ทาก หอยทากนะคะนั่นน่ะ ดูสิแสบไหมล่ะ มันไม่ได้ลุกลาน พืชผัก นู่น เห็นไหม ไม่ธรรมดานะฮะเพื่อนๆนั่นน่ะ นะ เนี่ย ขนาดโรยเกลือแล้วอะไรแล้วสารพัดนะฮะมันเว้นไปช่วง2 วัน 3 วันไม่ได้นะหน้าฝนหน่อย โอ้โห ไอ้พวกไอ้ที่เรามีป่ากล้วยเยอะๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆต้องไปดูเลยนะ หน้าฝนๆอย่างเงี้ยนะถ้ามันมีนะโอ้มันไปกัดกินยอดหมดแล้วฮะ ทาก เอ้า ก็ ไม่มีอะไรเยอะนะคะเพื่อนๆวันนี้ พามาเก็บผักเฉยๆมาคุยกัน เลาะดูสวนเนาะ ฝนตกหนัก ทีมันก็อย่างนี้แหละหน้าฝนเนาะ ไม่ตกก็ไม่ดี ตกมานิดหน่อยมันก็ดีตกมากไปมันก็ไม่ดี นะ นี่แหละอ่ะ โอเคแล้วกันเนาะ ก็เอาไว้ มาพบกันในคลิปถัดไปดีกว่าเนาะ บ๊ายบายค่ะ